สวัสดีครับทุกคน พบกันเช่นเคยนะครับกับร้าน Outdoor รังสิต วันนี้ผมจะมารีวิว unbox ตะเกียง Blackdeer The Moon LED Camping Light ที่ร้านเรามีวางจำหน่ายนะครับ ร้านเรามีวางจำหน่ายด้วยกัน 2 สี สีเงินและสีเขียวครับ ดูจากภายนอกแล้ว กล่องที่ใส่มีความแข็งแรงทนทานดีนะครับ ด้านข้างกล่องก็มีภาพวาดตะเกียงแบบพู่กันจีน สวยงามมากเลยทีเดียว อีกด้านจะเป็นรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ และคุณสมบัติของตัวตะเกียงครับ เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยดีกว่าครับ สิ่งแรกที่เราจะได้คือสายชาร์จนั่นเองครับ ด้านที่เสียบกับตัวตะเกียงจะเป็นสายชาร์จแบบ Type C และอีกด้านจะเป็นสายชาร์จแบบ USB นะครับ สามารถชาร์จกับ power bank หรืออะแดปเตอร์ได้ครับ ตัวตะเกียงจะห่อด้วยโฟมบุกำมะหยี่ แพ็คมาในถุงพลาสติกสีขาวขุ่นผิวด้านอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็จะมีตะขอแขวนตะเกียงมาให้ด้วยในกล่องครับ มีแท็กผูกติดมากับตะเกียง ให้ลูกค้าขูดเลข IMEI และสแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนการรับประกันสินค้ากับ Blackdeer Thailand ครับ วิธีเปิดนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อปรับความสว่าง แสงที่ได้จะเป็นแสง warm light มีไฟ LED สีเขียวแสดงสถานะแบตเตอรี่ ส่วนด้านหลังจะเป็นที่เสียบสายชาร์จครับ ฐานของตะเกียงมีขนาดอยู่ที่ 11.9 เซนติเมตร มีกันลื่นมาให้ด้วยนะครับ ความสูงของตะเกียงจะอยู่ที่ 18.1 เซนติเมตร แต่ถ้าใส่ตะขอแขวนตะเกียงแล้ว ความสูงจะอยู่ที่ 29.5 เซนติเมตรครับ วัสดุตัวตะเกียงจะเป็นอลูมิเนียม โคมจะเป็นพลาสติกโพลีคาร์บอเนตแบบโปร่งแสง เหนียวและทนทานมากๆเลยครับ มีน้ำหนักเบาเพียง 553 กรัม ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 3.7 โวลต์ 18650 2 ก้อนติดกัน ความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,200 มิลลิแอมป์กันน้ำได้ในระดับ IPX4 ป้องกันหยดน้ำและละอองน้ำได้ทุกทิศทางครับ ความสว่างปรับได้ 3-80 ลูเมน ถึงความสว่างจะดูน้อย แต่พอเป็นแสง warm light เวลาเปิดไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าไม่สว่างเลยครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับว่าเมื่อเราชาร์จเจ้าตะเกียง Blackdeer The Moon Camping Light จนเต็มแล้ว เปิดในความสว่างสูงสุดจะมี runtime กี่ชั่วโมง โดยผมจะจับเวลาไว้ประมาณเที่ยง 2 นาทีนะครับ ผมตื่นมาอีกที แบตได้หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อเช็คกล้องพบว่าเจ้า Blackdeer The Moon Camping Light ที่เปิดความสว่างสูงสุด ให้ runtime ได้ถึง 16 ชั่วโมง 25 นาทีเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ตะเกียง Blackdeer The Moon Camping Light แบตอึดมากเลยใช่ไหมครับ ชาร์จเพียง 6 ชั่วโมง แต่ใช้งานได้นานกว่า 16 ชั่วโมง พกไป camp ก็คงหมดกังวลเรื่องอุปกรณ์ให้แสงสว่างไปเลยนะครับ เพราะเรายิ่งเปิดแสงน้อยเท่าไหร่ ตะเกียงก็จะให้แสงสว่างได้นานมากขึ้นครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาดูสินค้าได้ที่ร้าน Outdoor รังสิต โครงการแคสเซียคาแนลวิลเลจ ซอยรังสิตนครนายก 68 หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในทุกช่องทางการติดต่อท้ายคลิปนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ